คำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ 7 ของเดือนธันวาคม ปี 2566 อากาศอยู่ที่ 23 องศา ก็เย็นนะฮะ <coughs> วันนี้จะพาท่านมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จากหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์เล่มที่ 1 วันนี้มาพูดถึงความกลัวย่อมเกิดมาแต่ความรัก <coughs> เมื่อวานได้บอกวิธีสวดมนต์แก้ความกลัวนะหรือบอกวิธีแก้ความกลัวก็คือ เมื่อเกิดมีความวิตกกังวลกลัวก็ให้นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีนะให้นึกถึงและ <coughs> ให้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แต่เมื่อสวดแล้วทำแล้วยังไม่ได้ก็ให้นึกอะไรก็ได้ที่จิตมันตั้งมั่น เช่นนึกถึงพ่อถึงแม่อย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ย <coughs> อันนั้นก็เป็นวิธีคลายความกลัว แต่วิธีคลายความกลัวมันมีหลายรูปแบบนะแต่ความกลัวทั้งหลายนั้นจะสรุปลงตรงที่ใจเด็ด ทิ้งความรักความยึดถืออันนั้นแหละความกลัวก็จะไม่มี แต่ถ้ามันยังมีความกลัวอยู่ก็เพราะว่าเรามีความรักความยึดถือความผูกพัน ความเป็นห่วง ความวิตกกังวลนี่แหละที่พระองค์ตรัสว่ามันเป็นเหตุแห่งความกลัว <coughs> กลัวว่า <coughs> จะต้องตายจากกายนี้กลัวว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ กลัวว่าจะไปตกนรกกลัวว่าจะไปเกิดในที่ไม่ดี ก็วิตกกังวลไปมากมายเห็นไหมอันนี้คือความกลัวที่เกิดมาจากสัญญาเกิดมาจากสังขาร <coughs> แต่พระเจ้าก็สอนวิธีแก้ความกลัวดังที่กล่าวมา วันนี้เราจะมาศึกษาต้นเหตุของความกลัวจริงๆพระเจ้าว่าต้นเหตุของความกลัวก็คือ <coughs> ความรัก <coughs> จากหนังสือเล่มนี้มีพระองค์ได้ตรัสไว้ตอนหนึ่งว่าเหตุแห่งความโศก <coughs> ขออภัยโยม <coughs> มันคันที่คอไม่หายสักที <coughs> เหตุของความโศกความเศร้าเนี่ยมันมาจากความรัก พระเจ้าทรงตรัสไว้ว่าความโศกย่อมเกิดมาแต่สิ่งอันเป็นที่รัก ความกลัวย่อมเกิดมาแต่สิ่งอันเป็นที่รัก เมื่อพ้นแล้วจากสิ่งที่เป็นที่รัก ความโศกย่อมไม่มี แล้วความกลัวจะมีมาแต่ที่ไหนเล่า ความโศกย่อมเกิดมาแต่ความรัก <coughs> ความกลัวย่อมมาแต่ความรักเมื่อพ้นแล้วจากความรักความโศกย่อมไม่มี แล้วความกลัวจะมีมาแต่ที่ไหน อันนี้เป็นบทสรุปในหมวดธรรมนี้พระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อเรา พ้นเสียแล้วจากความรัก <coughs> รักใครอ่ะแม้แต่ตัวเองอะโยมก็สละแล้วอย่างเงี้ยไม่เอาแล้ว เจ็บป่วยป่านนี้แล้วแก่ป่านนี้แล้วก็ไม่เอาละอ่ะ ถึงเวลาจะตายก็ตาย อันนี้แหละก็จะไม่กลัว <coughs> เมื่อเราไม่กลัวตาย นะเมื่อเราไม่มีความรักเราก็จะไม่กลัวตาย เพราะถึงยังไงก็ต้องตายนะ <coughs> นันทิยกุมารเนี่ย ท่านเศรษฐีผู้นี้เป็นเศรษฐีที่ ร่ำรวยมีเงินทองมากแล้วก็ทำบุญมาตลอดเลย จนถึงขั้น วันที่จะต้องกายนี้แตกสลายแล้ว <coughs> นะก็ เทวดาก็มาเชื้อเชิญ แต่นันทิยกุมารก็ยังอยากจะมีความสุขเพลิดเพลินอยู่ในโลกมนุษย์อย่างเงี้ย <coughs> เทวดาก็เลยกล่าวว่าโอ้ท่าน ทิ้ง หม้อทองเหลือง แล้วมาเอาหม้อทองคำมันไม่ดีกว่าหรือนะหม้อทองเหลืองก็มีราคาน้อย การที่ได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีราคาไม่ได้มากมายอะไรอย่างนั้น ทำไมไม่มาเกิดเป็นเทวดาซึ่งมีราคามากมีเวลามากมีความสุขมากอย่างเงี้ย <coughs> แต่คนทั้งหลายก็เพลิดเพลินอยู่กับ ความรักความห่วงหาอาทรตรงนั้นอย่างเงี้ย <coughs> ก็เลยทำให้เขากลัว แต่นันทิยะนี้ทำทานทำอะไรมามากมายก็ เมื่อถูกเทวดาเตือนก็ทิ้งอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดา หรือมีอีกเรื่องหนึ่ง ที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่า <coughs> ผู้มีปัญญา อุบาสกผู้มีปัญญาเตือนอุบาสกผู้มีปัญญา นะเขาเตือนกัน <coughs> อุบาสกผู้มีปัญญานี่ก็ มีทานมีศีลมีภาวนาทำบุญตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่ ทำมาตลอดเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนามาดีตลอด ดูแลมารดาบิดาบุตรภรรยามาดีตลอด ทีนี้พอถึงเวลาป่วยหนักใกล้จะตาย ก็ยังรักยังห่วงหาอันนี้อยู่เพื่อนก็เลยมาเตือน ว่าเพื่อนนะ ผู้มีความเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน <coughs> ท่านกำลังคิดอะไรเป็นห่วงอะไร ท่านมีมาหมดแล้วทานก็มีศีลก็มีภาวนาก็มีได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าแล้ว <coughs> บุญมหาศาล ท่านจะไปไหนก็ได้เลยนะ เพื่อนยังเป็นห่วงอะไรนะ เพื่อนก็บอกว่าผมเป็นห่วงพ่อกับแม่เห็นไหม <coughs> พอเป็นห่วงพ่อกับแม่ก็เลยกลัวตาย นะ เพื่อนอีกคนก็บอกเอาถึงแม้ท่านจะเป็นห่วงพ่อกับแม่ ท่านก็จะต้องตายนะ แล้วพ่อแม่ก็จะต้องตายอีกเหมือนกันอย่างเงี้ย ก็ไป ไม่งั้นพูดไม่ต่อเนื่อง เสร็จแล้ว เพื่อนผู้มีปัญญาก็งั้นทิ้งผมไม่เป็นห่วงพ่อกับแม่ละ แล้วยังเป็นห่วงอะไรอีกเป็นห่วงภรรยากับบุตร นะ ถึงแม้ท่านจะเป็นห่วงภรรยากับบุตรท่านก็จะต้องตายอีกเหมือนกันภรรยากับบุตรของท่านก็จะต้องตาย วางใจเถิดเพื่อนนะอย่าไปห่วงเลยนะ อุบาสกผู้มีปัญญานี่ก็ว่าผมทิ้งละนะ แล้วท่านยังกังวลอะไรเป็นห่วงอะไรอีกเนี่ยยังรักอะไรยังพอใจอะไรอีกเป็นห่วงทรัพย์สมบัตินะครับ สมัยเป็น โยมก็สร้างทรัพย์สมบัติไว้มาก <coughs> เสร็จแล้ว เพื่อนก็บอกว่า อ้าวก็ทรัพย์สมบัติก็จะต้องตายจากกันแม้ตัวท่านก็จะต้องตายจากกัน เพราะฉะนั้น <coughs> ท่าน วางใจเถิดเพื่อนเอ๋ยเพราะว่า เธอ ก็จะต้องตายทรัพย์สมบัตินี้ก็จะต้องตาย <coughs> เสร็จแล้วเพื่อนก็วางใจ เพื่อนไปสวรรค์สินะ <coughs> ไปสวรรค์สินะเพื่อนก็สอนให้วางจิตแล้วไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นนั้นชั้นนี้ไปจนถึงชั้นพรหม เพื่อนก็บอกอีกว่าเพื่อนถึงแม้จะไปเกิดเป็นพรหมก็ต้องเกิดแก่ตายเอานิพพานสิเพื่อนนะ เพื่อนก็วางจิตได้รวดเร็วตามลำดับแล้วก็เข้าสู่นิพพานได้เลย อันนี้ก็มาจากความละความพอใจ เมื่อละตัวนี้แล้วความกลัวก็ไม่มีเห็นไหมฮะ เมื่อเราไม่มีความกลัวในเรื่องที่จะต้องตายเรื่องที่จะต้องเปลี่ยนสถานภาพ เรื่องที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าเนี่ยมันเป็นไปกันทุกคนนะไม่มีใครที่ไม่เปลี่ยนแปลง เราถูกการเปลี่ยนแปลงแม้แต่ชื่อก็เปลี่ยนแปลง ถูกการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ชีวิตการเป็นอยู่การศึกษาเล่าเรียนการทำงานด้วยเปลี่ยนแปลงมาโดยลำดับนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ศึกษาเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ต้องอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง อย่างไม่เป็นทุกข์ แล้วไม่เป็นทุกข์คืออะไรพระเจ้าก็ทรงสอนให้เราเข้าใจว่าที่ไม่เป็นทุกข์ก็คือการ ไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง เมื่อไรก็ตามเราวางความยึดมั่นถือมั่นในตาหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจของเราออกไปได้ นั่นแหละพ้นทุกข์ละ นั่นแหละหมดความกลัวอย่างเงี้ย แต่ที่เรายังกลัวอยู่เพราะเรายังรักตาหูจมูกลิ้นกายใจ ยังมีความผูกพันมีความหวัง มันก็เลยกลัวเนี่ย กลัวตายกลัวว่าจะต้อง ตายจาก บุตรจากภรรยาจากพ่อจากแม่จากอะไรไปนะเพราะมันมีเราอยู่ตรงนั้นนะ แต่เมื่อ เราเข้าใจหลักธรรมแล้วเอ้าถึงเวลาแล้ว เราก็อยู่มามากแล้วแก่มากแล้วเจ็บป่วยมากแล้วถึงเวลาจะตายแล้วก็หมด อะไรอะไรเราทำไว้หมดแล้วลูกหลานอะไรเราก็แบ่งทรัพย์สมบัติ แม้แต่เสบียงไปข้างหน้าเราก็มีไว้เรียบร้อยแล้วจะกลัวอะไร เห็นไหมฮะ พระเจ้าทรงตรัสกับอานนท์ซึ่งร้องไห้หลังจาก พระโมคคัลลานะปรินิพพานก็ไม่มีใครที่ปรึกษาละเรื่อง อื่นๆพระสารีบุตรก็ปรินิพพานอีกก็ไม่มีใครที่จะปรึกษาอีกนะแล้วพระพุทธเจ้าก็จะปรินิพพานอีกโอ้โหร้องไห้นะ ทำไมนะ พระเจ้าก็บอกอานนท์มันต้องเป็นอย่างนี้นะสิ่งใดที่มีการเกิดแล้ว เป็นแล้วจะต้องเป็นอย่างนี้ต้นไม้ที่ เติบโตมากิ่งใหญ่กิ่งใดค่ำคล้ากิ่งนั้นก็หักก็ผุก็พังไปก่อน ฉันใดก็ฉันนั้นแหละ พระสารีบุตรแล้วก็เราทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ ในที่สุด พระเจ้าก็บอกอานนท์เรามีที่พึ่งของตนแล้ว เธอมีที่พึ่งหรือยัง งั้นเธออย่าไปพึ่งพระสารีบุตรพึ่งพระโมคคัลลานะหรือแม้แต่พึ่งพระพุทธเจ้าอยู่เลย ขอให้เธอพึ่งตนพึ่งธรรมแน่สอนอย่างนี้เลย เธอจงเอาตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมีธรรมเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่าเอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยเห็นไหมฮะเอาธรรมะเลย เอาเรื่องอานาปานสติ ให้มีสติอยู่กับลม หายใจเข้าหายใจออก เมื่อมีสติอยู่กับลม หายใจเข้าหายใจออกแล้ว จะมีที่พึ่งของตน แล้วก็จะไม่วิตกกังวลกลัวต่อความตายซึ่ง จะมาถึงเห็นไหมฮะ อันนี้ขอให้โยมทั้งหลายได้เข้าใจแล้วก็ได้รับรู้รับทราบ นี่ก็คือวิธี ละความวิตกกังวลละความกลัว มันมีอยู่แน่นอนอ่ะถ้าหากเราไม่ได้ฝึก ลมหายใจไม่ได้ฝึกอานาปานสติไม่ได้ฝึกปล่อยวาง มันจะเกิดขึ้น แต่สำหรับคนบางคนวางแผนชีวิตการตายไว้อย่างดีอย่างเช่นคนป่วยโรคมะเร็งอย่างเงี้ย <coughs> หมอบอกว่าจะต้องตายภายในอีก3 เดือน คนบางคนวางแผนชีวิตเลย สร้างอาสมเล็กๆนะ กายนี้เคลื่อนไหวไม่ได้ก็ฟังเสียงเอา ฟังเสียงสวดมนต์ ฟัง <coughs> นั่งฝึกสมาธิ เอาแต่เรื่องที่ปล่อยที่วางเพราะกายนี้จะต้องแตกสลายไป เมื่อเรานี้จะต้องแตกสลายไป ญาติพี่น้องที่รักใคร่ก็จะมาช่วยมาดูแลก็ระยะหนึ่งเท่านั้น แต่พอถึง เวลาหนึ่งเราจะต้องทิ้งจากโลกนี้ไป <coughs> ญาติพี่น้องชื่อเสียงกิตติยศมากมายแค่ไหนก็เอาติดตัวไปไม่ได้ ไม่มีอะไร ที่เรียกว่าเป็นของเราเป็นแก่นสาร เป็น อัตตาตัวตนที่จะยึดมั่นอะไรได้เลย เห็นไหมฮะ <coughs> เมื่อมันเป็นอย่างนี้แหละพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าเขาจะ ไม่กลัวตาย เมื่อไม่กลัวตายเนี่ยก็จะไม่ทุรนทุรายไม่กระวนกระวายจากการ ที่จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเพราะวางความพอใจแล้ว ถึงจะรักไงหมอก็บอกว่า <coughs> รักษาไม่ได้แล้วต้องตายก็เหมือนโรคคนแก่คนแก่เนี่ยหมอก็รักษาไม่ได้ โรคมะเร็งก็เหมือนกันอาจมีรอดบ้างแต่ส่วนมากจะตายอย่างเงี้ย <coughs> อาตมาอยู่ที่วัดบาทน้ำพุไปช่วยหลวงพ่อเจ้าคุณอยู่ที่นั่น ตอนที่บวชอยู่กับหลวงพ่อเจ้าคุณเมื่อปี 2552 มีโยมคนหนึ่งเป็นโรคมะเร็งตับท้องมารใหญ่มากเหมือนคนท้องแก่ประมาณ 8-9 เดือน ก็ถามว่าเป็นอะไร <coughs> หมอก็บอกว่าเป็นมะเร็งตับมันอยู่ระยะสุดท้ายขยาย หมอบอกว่าผมจะตายภายในอีก3 เดือน <coughs> และโยมตอนนี้อยู่มาได้เท่าไหร่ผมอยู่มาได้เกือบ2 ปีนะ แล้วถามว่าอยู่ไม่ได้ไงนั่งก็ไม่ได้ต้อง นอนก็ไม่ได้ต้องแบบนั่งแบบตะแคงอย่างนี้อย่างเงี้ย ก็ภาวนา ฟังครูบาอาจารย์ สายกรรมฐานทั้งหลาย แล้วก็กลับมาสอนตัวเองว่า อย่ามาทรมานกันเลย ให้เจ็บให้ปวดอะไรมากมายนะ ถ้าฉันตายเธอก็ตายอีกเหมือนกันมะเร็งเราอยู่ด้วยกันอย่าไปทรมานกัน วางจิตไม่กลัวตายนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็คงจะตายแล้วเพราะว่ามะเร็งมันกระจายไปเยอะๆจนเรียกว่าตับจนไม่มีที่จะ ทำหน้าที่ นะก็ตายไปเมื่อ หลายปีหรอกนะแต่ว่า หมอบอกตาย3 เดือนเด็กเขาอยู่มาได้เกือบ2 ปีเห็นไหมฮะ <coughs> เขาอยู่ด้วยธรรม แต่ในสุดก็ต้องตายเพราะว่าโลกมันก็กำเริบไปตามเรื่องตามเหตุอย่างเงี้ย หรือบางคนหมอบอกว่าตายแต่ว่าเมื่อได้ ฝึกเรื่องของสมาธิได้เข้าฌานได้อะไรหายไปก็มีนะ มีหลวงพ่อ <coughs> เจ้าอาวาสวัดดอยอีเกิ่ง อยู่ที่นู่นแหละทาง <coughs> เชียงใหม่ ท่าน <coughs> หมอบอกว่าเป็นมะเร็ง ท่านก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นจะตายก็อย่าเข้าไปตายในถ้ำ ท่านก็อธิษฐานอยู่ในถ้ำทำสมาธิหมุนแล้วก็ ดื่มน้ำแร่ที่มาในถ้ำ หมอบอกว่าตาย3 เดือนท่านก็ลงถ้ำ3 เดือน ให้โยมส่งข้าวอาหารให้ พอครบ3 เดือนไม่ตาย นะแล้วก็ไปหาหมอตรวจอีกเชื้อมะเร็งหาย อย่างนี้ก็มีนะฮะ <coughs> เพราะว่าเอ้าไม่กลัวแล้วจะตายก็ตายจะดูมันสิความตายเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย <coughs> อันนี้เป็นเรื่องของความวิตกกังวลเท่านั้น ถึงเราจะวิตกกังวลแค่ไหนในที่สุด ทุกคนก็ถูก ทำ MOU กันไว้อยู่แล้ว ว่าที่ใดมีเกิดที่นั่นก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตาย มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นอย่างนี้ หลักธรรมอย่างนี้แหละควรฟังเพราะฟังแล้วจะได้อะไรพุทธเจ้าว่า เมื่อฟังแล้วจะได้ละความวิตกกังวล ว่าโอ้เราจะต้องตายจาก สามีภรรยาจากบุตรจากภรรยาจากทรัพย์สิน มันไม่ใช่เราคนเดียวตายเนี่ย มันตายไปหมดอะถ้านั่งพิจารณาให้ดีเนี่ย พ่อแม่เราปู่ย่าเราก็ตายไปหมดแล้วก็มาจนถึงเหลือเรา แล้วในที่สุดเราก็จะต้องตายอีกถึงแม้จะมีลูกเหลนโหลนหลานต่อไปลูกเหลนโหลนหลานเราก็จะต้องตายอีกเหมือนกันอย่างเงี้ย จะไปกลัวอะไรในที่สุดเราก็ต้องเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเราก็สร้างเครื่องมือแห่งความกลัวตายด้วยการให้ทาน การสมาทานศีลการนั่งสมาธิไว้บ่อยๆบ่อยๆเมื่อเรามีอย่างนี้แล้วเราก็ทำที่พึ่งของตน ได้ดีแล้ว ตายก็ไม่กลัวแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยผู้มีทานมีศีล มีภาวนาเขาย่อมมีสุคติเป็นที่หวังอยู่แล้วจะเกิดเป็นอะไรก็ปรารถนาได้ไม่ยากเพราะว่ามีทานมีศีลมีภาวนา จนถึงขนาดพระเจ้าภิกษุเมื่อเจริญอานาปานสติจนได้ฌาน 1 2 3 4ท่านจะปรารถนาไปเกิดที่ไหนก็ไม่ได้ยากอะไรเลย เห็นไหมฮะมันเป็นผลแห่งความดีแล้วก็ส่งให้เราไปเกิดที่ดีอย่างนี้เป็นต้นนะ นั่นก็ขอโมทนากับญาติโยมที่ตื่นขึ้นมารับฟังกัน วันนี้มีทั้งหมด6ท่านด้วยกันนะ ที่ตื่นขึ้นมารับฟัง <coughs> นะก็ขอให้ท่านทั้งหลาย อย่าได้วิตกกังวลทุกข์ร้อนว่าเราต้องแก่คนเดียวเจ็บคนเดียวหรือแม้จะต้องตาย ทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจอะไรที่รักชอบใจมากที่สุดผู้เจ้าว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี่แหละเป็นที่รักที่ชอบมากที่สุดไม่ใช่ที่ที่อื่นๆเลยนะ อย่างนี้คนกลัวตายก็กลัวว่าจะต้องจากตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหมแต่ในที่สุดมันต้องตายอ่ะ เพราะทุกคนต้องเป็นไปอย่างนี้อย่างเงี้ย ก็ขอโมทนาขอให้ท่านทั้งหลายจงถือหลักอย่างนี้เพื่อแก้ความกลัวความวิตกกังวล อยู่กับลมหายใจนี่แหละทำบ่อยๆมันจะเป็นที่พึ่งของตนได้อย่างดีนะ ขอเจริญพร